สองครับ
ค่ะ ประเด็นคำถามข้อที่1นะคะ นิคมแต่ละประเภทมีปัญหาการทับซ้อนแตกต่างกันหรือไม่ ประเภทของนิคมเช่น ช่วยเหลืออพยพราษฎรในเขตน้ำท่วม ช่วยเหลือราษฎรในเขตจังหวัดชายแดนและเขตแทรกซึมของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ค่ะ
ที่จริงแล้วนิคมสร้างตนเองเนี่ยนะ ตั้งมาตั้งแต่ 2485 เนี่ยโดยเริ่มต้นเนี่ย รัฐบาลสมัยนั้นสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ย เริ่มต้นด้วยการช่วยเหลือให้คนยากจน ในเมืองเนี่ยได้มีที่ทำกิน เช่นพวกมีอาชีพสำล้ออาชีพรับจ้างทั่วไปสมัยนั้นนะ แล้วก็ เป็นการตั้งนิคมมา ตั้งแต่นู้นแล้วก็มีตั้งนิคมอีกหลายแห่งที่ประเภทที่ช่วยเหลือคนจนเนี่ย ส่วนใหญ่จะตั้งช่วง มาตอนหลังเนี่ย2498 2499 2506เนี่ยก็หลายแห่งนะครับ ที่เป็นนิคมที่น้ำท่วมเนี่ยมันก็ภายหลังก็ประเทศก็มีการพัฒนาในการสร้างเขื่อน ในเมื่อสร้างเขื่อนแล้วเนี่ยก็ รัฐบาลก็ได้มอบหมายให้กรมประชานุเคราะห์สมัยนั้นเนี่ย จัดตั้งนิคมสร้างตนเอง เพื่อ รองรับราษฎรที่ถูกน้ำท่วมนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในสมัยนั้น แล้วก็ ต่อมาเนี่ยก็มีปัญหาอะไรปัญหาเรื่องการประกอบภัยคอมมิวนิสต์ เกิดขึ้นในประเทศไทยก็มีนิคมบางแห่งเนี่ยก็จัดตั้งขึ้นเพื่อรองรับคนที่ เขาเรียกพัฒนาชาติไทยสมัยนั้นเนี่ยกลับ จากการเป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็มา เพื่อจัดที่ดินให้คนเหล่านี้เช่นนิคมคำสร้อยเนี่ยนะ หรือนิคม แถวแถว บ้านกรวดเนี่ยก็คือตัดมาก็มีปัญหาคอมมิวนิสต์ทั้งนั้นเนี่ย แถวนั้นหลายแห่งภาคอีสาน แล้วก็ในส่วนของชายแดนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องชายแดนภาคใต้ ที่ จังหวัดยะลานราธิวาสปัตตานีและสงขลา สตูลเนี่ยพวกนี้เป็น นิคมซึ่งให้เกิดความมั่นคงในแดนภาคใต้นำคนจาก พื้นที่อื่นเนี่ย ศาสนาพุทธและหรือศาสนาอื่นเนี่ยให้เกิดการกระจายของประชากรที่ เป็นประชากรภาคอื่นไปอยู่นั่นคือเรื่องหนึ่ง ที่มันมีนิคมอีกประเภทหนึ่งเนี่ยที่ ทำมาเพื่ออาชีพโดยเฉพาะเลย เช่นนิคมเลี้ยงไหม แล้วก็นิคม โคนมสมัยก่อนเนี่ยนะ มันก็จะมีในเรื่องของนิคมที่แก้ปัญหาเรื่อง การประกอบอาชีพไปหาที่ดินเนี่ย ไปหาที่ดินที่เช่นที่ทุ่งสารพิษณุโลกเนี่ยนะ ที่จริงนิคมเนี่ยเดิมเนี่ยมี59นิคมแล้วก็ถูกถอนสภาพไปแล้ว15นิคมในสมัยนั้น ส่วนใหญ่นิคมที่ถอนสภาพไปคือนิคมที่ได้จัด ในเรื่องของคนจนเป็นหลักแล้วก็ มีเขื่อนเพชรอยู่นิคมหนึ่งที่เป็นนิคมที่เขื่อน ที่ถามปัญหาทับซ้อนแตกต่างกันเนี่ยมันเกิดจากปัญหาของ ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคแต่ละสมัย เพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจนแก้ไขน้ำท่วมแก้ไขปัญหาชายแดนแก้ไขภัยคอมมิวนิสต์แก้ไขปัญหาเรื่องอาชีพ แล้วก็ การ ที่ จัดระเบียบเรื่องที่ดินในสมัยนั้นก็มีประมาณ5ประเภทเนี่ย แต่ละอย่างที่เกิดขึ้นโดยวัตถุประสงค์แต่ละช่วงแต่ละปีที่เป็นการเกิดขึ้นในแต่ละ นั่นคือเรื่องของนิคมที่ผ่านมา ถามว่าปัญหาทับซ้อนที่จะถามเรื่องอะไรทับซ้อนอะไร
อืมหมายถึง ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ทับซ้อนหรือพื้นที่ลาดชัน 35%นะคะท่าน
ข้อหนึ่งนี่ใช่ไหม
ค่ะ
คือ เราพูดยากนะ มันก็ คำว่าทับซ้อนเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากต้องดูที่สาเหตุว่าสมัยก่อนเนี่ยเราได้มีการ ออกกฎหมาย ในพระราชกิจพระราชบัญญัติที่ดินเพื่อการครองชีพพ.ศ. 2485 เนี่ย ในพระราชบัญญัติฉบับนั้นเนี่ยกำหนดชัดเจนให้ออกเป็นพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งนิคม ในสมัยนั้นเนี่ยก็นิคมพุทธบาทเนี่ยเป็นนิคมแห่งแรกก็ออกพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งนิคม อันนั้นเรื่องทับซ้อนนะมันจะน้อย แต่ที่มีพื้นที่ลพบุรีเนี่ยไปทับซ้อนกับที่ทหารเนี่ยเนื่องจากสมัยนั้นอาจจะไม่เทคโนโลยีทำแผนที่หรือการออกพระราชกฤษฎีกาที่ต่างกรรมต่างวาระแล้วเป็นเส้นแผนที่ที่ทับซ้อนกันได้โดยเขตของกฎหมายที่ออกขึ้นในสมัยนั้นเช่น ได้มีการกันพื้นที่เป็นเขตทหารเนี่ยปี 2479 ในจังหวัดลพบุรี แล้วก็มีการออกพระราชกฤษฎีกากันพื้นที่เป็นเขตนิคมเนี่ยพ.ศ. 2483 ในเขตลพบุรีเช่นเดียวกันก็มีปัญหา ทับซ้อนกันโดยพระราชกฤษฎีกาสมัยนั้นนั่นคือส่วนหนึ่ง อันที่สองเนี่ย หลังจากนั้นแล้วเนี่ยการตั้งนิคมยุคต่อมาเนี่ยประมาณ 2498 2499 จนมาถึงก่อน 2512 เนี่ยก่อน 2511 เนี่ย มีการจัดตั้งนิคมจริง โดยใช้ แผนที่หรือพื้นที่ที่ได้รับมอบมาจากรัฐบาลเนี่ย แล้วไม่ได้ประกาศพระราชกฤษฎีกา พอนิคมยุคนั้นไม่ได้ประกาศพระราชกฤษฎีกาเนี่ยพอมีการออกพรบฉบับใหม่อีกฉบับหนึ่งเมื่อ 2511 เนี่ย ก็มาไล่ประกาศพระราชกฤษฎีกาเมื่อปี 12 ทำให้เสมือนว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไม่มีพระราชกฤษฎีกาที่จริงเราดำเนินการแล้ว หน่วยงานอื่นเขาก็เลยมาประกาศเขตป่าสงวนบ้างประกาศเขต ห้ามล่าสัตว์ป่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทับซ้อนกันเพราะเราไม่ได้ประกาศพระราชกฤษฎีกาให้ชัดเจนสมัยก่อนปี 11 มีหลายนิคมที่มีปัญหาแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันเกิดความทับซ้อนกันอันที่สามเนี่ย ปัญหาทับซ้อนเนี่ยมันก็เกิดจากการ สมัยแรกๆเนี่ย กรมได้รับพื้นที่มาแล้วก็ไปลงพื้นที่เนี่ย ในการที่ไปเอาถ่ายทอดจาก แผนที่เนี่ย ไปลงในพื้นที่จริงเนี่ย อาจจะเหลื่อมล้ำ กันกับ พื้นที่ของหน่วยงานอื่นซึ่งสมัยนั้น แผนที่ที่ทำเป็นเขตต่างๆมาตราส่วนแตกต่างกันและเทคโนโลยียังไม่ทันสมัย ก็ได้จัดที่ดินไปเนี่ยโดยที่ไม่ทราบแน่นอนว่า จะไปทับซ้อนใครหรือเปล่าเมื่อสมัยนั้น ไม่เพราะว่าไม่มีการระวังแนวเขตของหน่วยงานอื่นที่จะต้องบอกว่าไปทับ ก็จัดมาตลอดนั่นคือทับซ้อน อันที่สี่เนี่ยก็คือการ ดำเนินการ ด้าน ทางกฎหมายไม่เรียบร้อยเช่นบางนิคมซึ่ง มีพื้นที่ที่ขาดตกบกพร่องไป ไม่อยู่ในพระราชกฤษฎีกาตั้งแต่ครั้งแรกที่ออกพระราชกฤษฎีกาหรือออกพระราชกฤษฎีกาไม่ครอบคลุมพื้นที่ หรือออกพระราชกฤษฎีกาคลาดเคลื่อนทำให้พื้นที่ที่ดำเนินการเนี่ยไม่อยู่ในเขตพระราชกฤษฎีกา แล้วเมื่อหน่วยงานอื่นเนี่ยภายหลังเนี่ยเขาได้เห็นแผนที่พระราชกฤษฎีกาเราแล้วเนี่ย เขาทราบว่าเป็น พื้นที่ตามพระราชกฤษฎีกาก็ไปออก กฎหมายกฎกระทรวงหรือไปออกแนวเขตอื่นเนี่ย ที่ไม่เข้ามาในพระราชกฤษฎีกาแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเรามีพื้นที่ที่อยู่ ไม่ตรงกับพระราชกฤษฎีกาก็มี นี่ก็คือปัญหาที่มันเกิดทับซ้อน นี่คือรากของปัญหาที่มีเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องเข้าใจรากของปัญหาและต้องหาทางแก้ไขที่เป็นไปได้ที่ถูกต้องตามกระบวนการนะ ส่วนเรื่อง ความลาดชัน 35% เนี่ย มันเป็นการกำหนด มาภายหลังเป็นนโยบายป่าไม้เมื่อปี 2529 เนี่ย ไม่ให้กรมที่ดินออกโฉนด ในพื้นที่ลาดชัน 35% มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นมานานมันเกิดขึ้นเมื่อปี 29 แต่การจัดนิคมเราเนี่ยได้จัดในพื้นที่ลาดชันมานานและก่อนหน้านี้ ในหลายจังหวัดที่เห็นได้ชัดคือ จังหวัด นราธิวาสยะลาปัตตานี ในจังหวัดระนองในจังหวัด ระนองคือปากจันเนี่ยเขาทั้งนั้น และในท้ายเมืองก็เป็นภูเขานั่นเห็นได้ชัดสตูลก็ภูเขาไม่สูงมากนะอันนี้ก็ แล้วก็ยังมีนิคมที่เป็นเขตเขาก็ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีที่ลำตะคองนะ ภาคเหนือก็มีที่อุตรดิตถ์ที่เป็นเขานะอันนี้พื้นที่ที่จัดนะประมาณเนี้ย เป็นเนี่ยคำว่าพื้นที่ลาดชันเนี่ย มันเป็น อะไร มันเป็นการประกาศนโยบายป่าไม้เมื่อปี 2529 บังคับกรมที่ดินไม่ให้ออกโฉนด ไม่ได้บังคับเรา เราออกนครสามไปแล้วก็ไม่ได้ผิดอะไรเรามีสิทธิ์จะออกคือเรื่องที่เขา ออกมาบังคับเรื่องออกโฉนดนะอันนี้ต้องเข้าใจกันให้จริงๆ คนเราพูดกันไปบางทีไม่เข้าใจก็ไปให้ไม่เข้าใจนะอันนี้คือประเด็น เป็นอย่างนี้ทับซ้อนกับ เราจะต้องรู้ถึงสาเหตุความเป็นมาก่อนเราถึงจะไปพูดถึง สิ่งที่เกิดขึ้น นะ ต่อไป
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เมื่อกี้ท่านได้ตอบในเรื่องของปัญหาพื้นที่ลาดชัน 35% ในข้อ 3 ไปแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปถามต่อในข้อ 4 ในเรื่องของ One Map ได้ไหมคะ หรือว่า
คือไอ้เรื่องข้อ2เนี่ยนะพื้นที่ทับซ้อนที่ได้รับการแก้ไขปัญหาแล้วเนี่ย
ค่ะ งั้นเดี๋ยวขอต่อข้อนี้เลย
คือถ้าผมไม่พูดไม่มีใครรู้หรอกมันก็มีหลายจังหวัดที่อยู่ในระหว่างดำเนินการ เช่นที่นำอำนาจอุตรดิตถ์เนี่ย ทางป่าไม้เนี่ยเขากันพื้นที่คืนมาให้เราละอย่างเงี้ยอยู่ในช่วงที่เราออกพระราชกฤษฎีกาใหม่ หรือบางนิคมเนี่ยทางป่าไม้เขาคุยกันเข้าใจแล้วเขาก็พยายามเขาก็จะถอยพื้นที่ออกให้เป็นพระราชกฤษฎีกาเราเหมือนเดิมมันก็มี ที่ระหว่างดำเนินการนะ ที่จะถามว่ามันก็อยู่ระหว่างดำเนินการมาหลายนิคมอะแต่มันก็ไม่ถึงกับ 100% ที่สำเร็จแล้วก็มีบ้างนะที่เราเจรจาอยู่ในเรื่องของข้อกฎหมายและการเจรจานะ ทีนี้มันเรื่อง One Map เนี่ย ผมได้เล่าให้ฟังว่า One Map เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่2แล้วนะ ตัว One Map เองวันนี้เปลี่ยนจากคณะทำงาน One Map ที่ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานเนี่ยนะวันนี้ One Map เนี่ยเป็นคณะอนุกรรมการในคณะกรรมการนโยบายที่ดินละคสช.โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยเป็นประธานแล้วก็มี เลขาธิการปปท.เป็น เลขาอันนี้คือ One Map ปัจจุบันที่จริงแล้ว One Map ไอ้การแก้ไขปัญหา จากเขตของรัฐเนี่ยมันเริ่มทำกันมานานแล้วเป็น10 ปีแล้วใน โครงการเดิมๆที่กรมที่ดินเป็นเจ้าภาพมากับกระทรวงทรัพย์เนี่ยเรื่อง Reshape เนี่ยก็ทำมาระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งการทำงานของกรมเราเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมด้วย เพราะฉะนั้นพอ One Map เนี่ย One Map สุดท้ายเนี่ยถามว่าแก้ปัญหาได้มันก็เป็นการแก้ปัญหาได้แต่ว่า ปัญหาในพื้นที่เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ประกอบกับปัญหาด้านแผนที่ เพราะเดิมเนี่ยอาจจะเทคโนโลยีทางแผนที่หรือการกำหนดเขตเนี่ย ซึ่ง อาจจะมีความผิดพลาดแต่ละหน่วยงานนะ มันมีผลกระทบเยอะนะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเอกสารสิทธิ์ทุกอย่างหรือที่ดินของรัฐกับที่ดินของเอกชนเนี่ย มันมีผลกระทบถ้ามันต้องแก้ไขด้วยการ ทำเป็นเส้นเดียวเนี่ย มันก็ต้องดูเหตุดูผลของแต่ละพื้นที่แล้วก็ที่ทำให้ประชาชนเนี่ย ได้รับประโยชน์ มากที่สุดนะมันก็ปัญหาก็คือมันอยู่ที่ว่า มันจะแก้ได้อย่างไรเนี่ยมันก็อยู่ที่ ความยอมรับของหน่วยงานซึ่งกันและกันแล้วก็ดูเรื่องของข้อเท็จจริง ดูเรื่องของความผลกระทบต่อประชาชนประมาณนี้นะ ส่วนทำ One Map แล้วเนี่ย มันไม่ได้จบแค่ One Map มันจะมาจบด้วยการที่ต้องมาแก้กฎหมาย One Map ไม่ได้มีอำนาจเหนือกฎหมายแต่ละพระราชกฤษฎีกาและกฎกระทรวง แต่เป็นข้อทำสุดท้ายได้เส้นมาหรือเส้นหนึ่งที่ตกลงกันแล้วเนี่ย ต้องมาเข้ากระบวนการในการแก้กฎหมายเพราะกฎหมายเนี่ยมันมีผลต่อสิทธิ์ของประชาชนอยู่แล้ว สิทธิ์ของประชาชนที่จะได้ที่ดินไม่เหมือนกัน สิทธิ์ที่จะออกโฉนดได้เลยสิทธิ์ที่จะได้สปก.สิทธิ์ที่จะได้สิทธิทำกินหรือสิทธิ์ที่จะได้นค3ของนิคมที่จะออกโฉนดได้เนี่ย สิทธิ์ของประชาชนในประเทศไทยแต่ละที่ดินแต่ละอย่างแต่ละประเภทแต่ละพื้นที่เนี่ย มันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเมื่อสิทธิ์แตกต่างกันกฎหมายมันแตกต่างกันมันต้องไปจบด้วยการแก้ไขพระราชกฤษฎีกาและแนวเขตตามกฎหมายนั้น ให้ได้ถึงจะให้สิทธิประชาชนได้ เฉพาะเส้นแผนที่วันแบบมันยังไม่ได้บอกสิทธิ์ของใครได้ มันเป็นแค่เส้นแผนที่ที่ตกลง กันและมันไม่ได้เป็นกฎหมายวันแมป มันอยู่ภายใต้คณะกรรมการ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องวันแมปเสร็จแล้วก็คณะอนุวันแมปทำเสร็จก็เสนอคณะคสช.คณะคสช.ต้องมาเข้าครม.อีกครั้งหนึ่ง เพื่อความเห็นชอบครม.แล้วจึงจะไปแก้กฎหมาย แต่ละหน่วยงานที่ทับซ้อนกันมันเป็นกฎหมาย ถามว่าพระราชกฤษฎีกาเป็นกฎหมายไหมเป็น กฎกระทรวงเป็นกฎหมายไหมเป็นเพราะฉะนั้นกฎกระทรวงกับพระราชกฤษฎีกาวันนี้มันเป็นอย่างเดิมมันต้องได้รับการแก้ไขหลังจากวันแมป มันไม่ได้ทำแค่วันแมปแล้วจบ ไม่สามารถวันแมปไม่สามารถที่จะไปบอกว่ากฎหมายต้องเปลี่ยนมันต้องเข้าครม.แล้วก็ไปเปลี่ยนกฎหมาย ในระบบของการเปลี่ยน ในการแก้ไขเขตพระราชกฤษฎีกาเนี่ยก็แค่ครม.แล้วก็ครม.ได้แค่ครม.พระราชกฤษฎีกา มันเราไม่ได้แก้พรบแค่นี้ก็แค่เข้าครม.แล้วผ่านกฤษฎีกาออกมาก็ถือว่าใช้ได้ต้องขั้นตอนนั้นอีกนะครับ ทีนี้เนี่ยทับซ้อนหน่วยงานเนี่ยนะ คือแนวทางแก้ไขปัญหาทับซ้อนหน่วยงานวันนี้เนี่ยตัวหน่วยงานเนี่ยในเมื่อมี One Map เนี่ย เป็น head ก็ต้องดู One Map ว่าตกลงกันใน One Map ออกมา วันนี้แต่ถ้าหากหน่วยงานเนี่ยสามารถตกลงกันได้เนี่ยมันก็แก้ไขได้ ไปเลยถ้าหน่วยงานตกลงกันได้ สมมุติว่ากรมพัฒนาสังคมเนี่ยสามารถตกลงกับกรมป่าไม้ได้แล้วกรมป่าไม้เขาไปทำกระบวนการในการแก้ไข กฎกระทรวงเขาเนี่ยมันก็จบไปโดยไม่ต้องเป็น One Map ก็ได้อันนั้นถือว่าได้แก้กันโดยคู่กรณี ได้แก้ไขกันด้วยความตกลงและแก้กฎหมายเป็นคู่กรณีสามารถแก้กันได้หรือบางเรื่องที่ยังค้างอยู่ใน ยังไม่เสร็จที่ลำน้ำน่านเนี่ยเป็นการตกลงกันแล้ว กรมป่าไม้กรมกระทรวงทรัพย์เขาแก้เขตป่าไม้เนี่ยมันก็ถ้าตกลงกันได้มันก็แก้ไขกันได้ มันอยู่ที่ตกลงอ่ะแล้วก็อยู่ที่ตัวของพื้นที่อยู่ที่เหตุผลที่แล้วก็อยู่ที่สาเหตุอยู่ที่การดำเนินการเนี่ยนะ บางเรื่องเนี่ยทำมาเป็น10 ปีกว่าจะตกลงกันได้ กว่าจะแก้ไขกันได้เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ว่าจะเจรจาง่ายๆที่จะตกลงกันได้นะหน่วยงานอื่น เนี่ยทีนี้ นั่นคือหน่วยงานต่อหน่วยงานแต่ถ้าเป็นหน่วยงานต่อหน่วยงานซึ่งไม่มีเขตพระราชกฤษฎีกาหรือเขตมันต้องดูสองอย่างนะ หน่วยงานต่อหน่วยงานเนี่ยซึ่งที่เขามีเขตตามกฎหมายแล้วกับถ้าเขา เป็นไม่มีเขตตามกฎหมายมันก็มี ซึ่งมีการอนุญาตให้ใช้กันให้ใช้ เราอนุญาตให้หน่วยงานหนึ่งหนึ่งใดๆใช้ในเขตนิคมโดยอำนาจอธิบดีอนุญาตเนี่ย เราไม่ได้การออกพระราชกฤษฎีกาอันนั้นเป็นเรื่องที่เราจะต้องตกลงกัน บางแห่งเนี่ยมันอยู่ในเขตนิคมโดยที่ไม่ได้การออกเป็นพระราชกฤษฎีกา ก็ยังถือเป็นที่นิคมอยู่ถ้าเขาไม่ออกกฎหมายใหม่ นะเราก็ต้องไปขบวนการแล้วก็อันนั้นก็คือต้องไป เจรจากันให้แก้ไขโดยอำนาจอธิบดีหรือโดยหน่วยงานนั้นๆเนี่ยมันก็ต้อง ศึกษาข้อกฎหมายหลายอย่างนะครับมันมีข้อกฎหมายหลายอย่าง ที่เกิดขึ้น หรือเขาเกิดที่สาธารณะขึ้นก่อน ซึ่งไปออกนสลแล้ว นิคมทีหลังมันก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องไปดูว่าภายในเขต กับภายนอกเขตนิคมมันก็มีสองอย่างต้องวิเคราะห์เรื่องเหล่านี้ให้ชัดเจนนะครับ ในส่วนเรื่องปัญหาสมาชิกกับสมาชิกเนี่ยเป็นเรื่องของสิทธิ์ของแต่ละคน ซึ่งเนี่ย เขามีโอกาสที่จะแย้งสิทธิ์กันได้อันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะคัด ส่วนใหญ่แล้วเขาแย้งสิทธิ์กันนะโต้แย้งสิทธิ์กันว่าที่นี้ต้องเป็นของคนนี้ที่ตรงนี้ต้องเป็นของคนนี้หรือตรงนี้ไปทับซ้อนคนนี้อันนั้นเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นผังจัดสรรเดิมเนี่ยเป็นอำนาจผู้ปกครองนิคมอยู่แล้วจัดให้คนเหล่านี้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 เท่านี้มันก็จบ ไอ้ที่มันมีปัญหาทุกวันนี้คือราษฎรที่เขาครอบครองที่ดินอยู่ในเขตนิคม ที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายแล้วเขาก็มีพิพาทกันเนี่ยแย่งสิทธิ์กันเนี่ย การแย่งสิทธิ์กันเนี่ยมันเกิดจากเขาแย่งกันเอง หรือมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปร่วมมันก็อีกเรื่องหนึ่งต้องไปดูแล้วแต่สาเหตุว่าจะแก้ไขอย่างไร มันมีหลายเคสที่เกิดขึ้นในนิคมเนี่ยทั้งนท3ทั้งโฉนดทั้งนคที่ทับกันแย่งสิทธิ์กันหรือนคด้วยกันไม่ยอมกันหรือญาติพี่น้องรับมรดกไม่ยอมกันมันก็มี สมาชิกต่อสมาชิกกับอะไรเนี่ยมันก็มี หลายประเภทเหมือนคดีทั่วไปที่เกิดขึ้นบางคดีเขาก็ไปถึงศาล แต่ศาลเนี่ยจะไม่ชี้หรอกว่าเป็นของใครถ้าเป็นที่นคอยู่หรือเป็นที่ยังไม่เป็นโฉนดแต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นโฉนด ครบ5 ปีแล้วเนี่ยศาลชี้ได้เพราะเป็น อำนาจศาลตามกฎหมายแพ่งถ้าเป็นโฉนดที่โอนก็ปีนั่นคืออยู่ในกฎหมายแพ่งพาณิชย์ละ ศาลชี้ได้จะเป็นโฉนด นะอันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งนะเราก็ต้องเข้าใจถึงสถานะของเอกสารสิทธิ์ด้วยแต่ละหน่วยงานนะ ทีนี้เนี่ย ผมพูดไปแล้วที่สาธารณประโยชน์ใช่ไหม ซับซ้อนจากการจัดสรรบนพื้นที่สาธารณประโยชน์มันมีหลายพื้นที่ มันมีหลายในหลายพื้นที่ที่เราไปจัดซ้อนบนพื้นที่สาธารณประโยชน์นะอันนั้นคือปัญหาคือบ้านจัดสรรปันน้ำใจที่พูดถึงเนี่ยบ้านจัดสรรปันน้ำใจที่เกิดอุบลรัฐเลยผมรู้เลย เพราะว่า เราไปจัดสรรบนที่สาธารณประโยชน์โดยที่ครั้งแรกเราอาจจะไม่รู้ว่าเป็นที่สาธารณประโยชน์ แล้วก็จัดให้ราษฎรไปแล้ว แล้วก็วันนี้เราไม่สามารถออกเอกสารได้มันต้องไปถอนที่สาธารณประโยชน์ก่อน กระบวนการขั้นตอนเนี่ยมันก็ต้องไปให้กรมที่ดินเขาเพิกถอนที่สาธารณประโยชน์แล้วเราจึงดำเนินการได้ วันนี้อาจจะคาราคาซังอยู่อันนั้นคือเห็นชัดเจนว่าเราจัดทับซ้อนไป แต่บางพื้นที่เนี่ย อาจจะผิดพลาดทางข้อเทคนิคในการที่แปลงสองแปลงเข้าไปลุกล้ำเนี่ยนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องไปแก้ไขหรือจะต้องเพิกถอนรค3หรือจะอะไรก็แล้วแต่ นั่นคือ คำว่าทับซ้อนที่สาธารณประโยชน์ บางครั้งเนี่ย ที่สาธารณประโยชน์มา กันที่หลังเราต้องเข้าใจกฎหมายของกรมที่ดินด้วย คำว่าที่สาธารณประโยชน์พลเมืองใช้ร่วมกันเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องไปแก้ไข เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมาตั้งคำถามแล้วมันก็คืออยู่ในเนี่ยทับซ้อนจากการแบ่งแปลงพื้นที่อย่างไรเนี่ยนะมันใครแบ่งอะ ใครแบ่งใช่ไหม ก็คือที่ดินของราษฎรเนี่ย ไอ้สมัยก่อนที่เราแบ่งแปลงพื้นที่เนี่ยเราแบ่งตอนจัดสรรเนี่ยมันจบไปแล้ว เราแบ่งตอนจัดสรรน่ะที่ให้คนละ25ไร่คนละ18ไร่อันนั้นมันจบไปแล้วบุคคลเหล่านี้มันนานมาแล้วตั้งแต่นิคมตั้งใหม่ๆนะพอแบ่งแปลงพื้นที่เนี่ย มันก็เป็นเรื่องของเขาแบ่งกันเองแหละส่วนใหญ่ภายหลังเนี่ย หรือเขาซื้อขายแอบซื้อขายกันหรือเขารับมอบที่ดินกันแล้ว คนในกอในขอในคอในงอกันแล้วแต่ รับมอบที่ดินเป็นทอดๆมาหรือเขา ที่ดินไม่เพียงพอแล้วก็ลุกล้ำกันนั่นเป็นเรื่องของ ปัจเจก แต่ละคู่กรณีที่เขาไปทับซ้อนกันถามว่าปัจจุบันเนี่ยเราไปแบ่ง ให้เขา ไม่อาจจะผิดข้อเทคนิคหรือ จะมีอันหนึ่งคือเจ้าหน้าที่รัฐก็มีส่วนร่วมที่ไปแบ่งใหม่เนี่ย คือเดิมเขามีเจ้าของอยู่แล้วแล้วไปแบ่งในแปลงเดิมเนี่ยหรือไป เปลี่ยนสิทธิ์เนี่ยเท่านั้นแหละมันจะมีปัญหา ถามว่าการแบ่งแปลงของเดิมมันไม่มีปัญหาหรอกของเก่าที่จัดสรรนั้นมันไม่มีปัญหา วันนี้เนี่ยปัญหาที่ดินเนี่ยมันเกิดเพราะอะไร มันเกิดเพราะที่ดินมันมีการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ กับที่ดินมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น สมัยเมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ย ที่ตารางวา2ตารางวาเนี่ยลุกล้ำกันเนี่ยก็เขาก็ให้กันเขาไม่ว่าอะไรกันหรอก แต่ก่อนมันไม่แพงพอมันแพงปุ๊บเนี่ยนิดหน่อยก็พิพาทกันนะ อันนี้เรื่องพิพาทเป็นเรื่องปกติที่ดินเอกสารสิทธิ์อื่นไม่ว่าจะเป็นโฉนด หรือไม่ว่าจะเป็นนส.3ไม่ว่าจะเป็นเขตสปก.ก็แล้วแต่เนี่ยก็มีลักษณะที่เจ้าของที่ดินพิพาทกันทุกที่นะ ลุกล้ำกันบ้างเป็นเรื่องปกติมันแก้ไขด้วยหลายวิธีเนี่ยนะเจรจาหรือต่อรองหรือ เจรจาต่อรองหรือเข้ากระบวนการทางศาลก็แล้วแต่ นะ เท่านั้นแหละมันมีแค่นี้เราไม่ถ้าเป็นที่ราษฎรที่เขาครอบครองเดิมเราไปชี้ถูกชี้ผิด ไม่มีสิทธิ์เลย เราจะไปบอกว่าไม่ให้ที่เราก็ไม่ได้นะมันก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาที่ดินเนี่ยนะ มันก็ ต้องศึกษาต้องเข้าใจ แล้วก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ต้องดูสาเหตุในการแก้ไขปัญหา แล้วก็ต้องเข้าใจวิธีการแก้ปัญหา รวมทั้งข้อกฎหมายที่ต้องใช้ในการแก้ปัญหา โดยใช้หลายหลักอะทั้งหลักรัฐศาสตร์หลักนิติศาสตร์หลักบริหารแล้วก็ต้องการเจรจาต่อรองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะครับอันนี้ก็คือ คำถามเหล่านี้มันเป็นคำถามที่ตั้งประเด็นมาเนี่ย ก็ลองไปดูว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้น มันเกิดจาก ชาวบ้านเขามีปัญหาเองหรือ เจ้าหน้าที่รัฐเขาไปร่วมด้วย ต้องดูนะสุดท้ายต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าจะแก้อย่างไร มันต้องแก้เป็นรายเคสนะครับต้องบอกให้ โอเคครับ